วันนี้มีแถลงการจากสำนักพระราชวังนะครับเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระประชวรขณะประทับณโรงพยาบาลศิริราชเป็นแถลงการฉบับที่ 12 นะครับ วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้รายงานนะครับว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระอาการทั่วไปดีทรงพระดำเนินตลอดจนเคลื่อนไหวพระวรกายได้เกือบปกติแต่ยังมีพระพรานามัยไม่สมบูรณ์เต็มที่ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคมในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีความเห็นพ้องต้องกันว่า พระราชพิธีนี้เป็นพระราชพิธีสำคัญแต่ต้องใช้เวลานานพอสมควร ประกอบกับเป็นพระราชพิธีเดียวที่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ต้องทรงยืนตั้งแต่ต้นจนเสร็จพิธีเว้นแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวที่ประทับพระราชอาสน์ ดังนั้นหากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระดำเนินในการพิธีนี้ก็อาจจะต้องทรงฝืนกำลังพระวรกายเป็นอันมากเนื่องจากทรงพระประชวรอยู่เป็นเวลาหลายเดือน แม้จะทรงทำกายภาพบำบัดด้วยการทรงพระดำเนินเป็นประจำแต่พระพรานามัยก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่การเสด็จพระดำเนินในการพระราชพิธีนี้เป็นครั้งแรกอาจทำให้ทรงอ่อนเพลียและต้องทรงฟื้นฟูพระวรกายอีกเนิ่นนานก็เป็นได้ คณะแพทย์จึงกราบบังคมทูลขอให้ทรงงดพระ ราชกิจครั้งนี้ และต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่งทั้งนี้คณะแพทย์ได้นำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วนะครับ ก็เป็นแถลงการจากสำนักพระราชวังที่ประกาศออกมาในวันนี้นะครับ
ครับ
นี่นะฮะคณะแพทย์ก็ยังทรงเห็นว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยพระวรกายก็ ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะฮะ
ครับ
ก็ต้องงดภารกิจในวันพรุ่งนี้ไว้ก่อน
ก็ไม่ควรจะไปทรงยืนอยู่นานๆนะฮะ
ใช่
ขณะเดียวกันนะครับทางกรุงเทพโพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเขาไปสำรวจความคิดเห็น ประชาชนในกรุงเทพและปริมณฑล 1,184 คนนะครับ ว่าสิ่งที่ประชาชนตั้งใจจะทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาในปีนี้มากที่สุดเนี่ย คืออะไรนะฮะ อันดับหนึ่งก็คือต้องการที่จะเป็นคนดีซื่อสัตย์นะครับทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ร้อยละ 43 นะฮะรองลงมาบอกว่าจะจุดเทียนถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระการประชวรมีพระวรกายแข็งแรง แล้วก็รองลงมาบอกว่าจะทำบุญตักบาตรปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ถามว่าประชาชน นึกถึงพระราชอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านใดมากที่สุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรและการบริหารจัดการน้ำอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการฝนหลวงรองลงมาคือโครงการแก้มลิงนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือทฤษฎีหญ้าแฝกนะฮะ แล้วก็มีประชาชน ประมาณร้อยละ 11.2 หรือว่าคิดเป็นจำนวนประมาณ 1,100,000 คนนะครับที่ระบุว่าจะไปเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณสีหบัญชรพระที่นั่งอนันตสมาคม นี่
ส่วนเรื่องหนังสือนะครับจากปลัดกระทรวงมหาดไทยไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับเรื่องการจัดงานวันเฉลิมและห้ามจุดพลุนั้นวันนี้คุณวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงออกมาพูดใหม่
ครับ
ว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
อ่า
นะฮะ แต่ว่าทางคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติก็บอกว่า ห้ามจุดพลุเฉพาะบริเวณท้องสนามหลวง
ครับ
นะครับและทางปลัดสำนักนายกก็เห็นว่าต่างจังหวัดถ้ามีการระมัดระวังอันตรายแล้วมีการเฉลิมฉลองโดยการจุดพลุก็ได้นะฮะ
อืมอืม
จริงๆที่หนังสือไปเนี่ยหมายถึงเฉพาะที่สนามหลวง
ครับ
ไม่ต้องจุดพลุ
ครับ
ที่ต่างจังหวัดนั้นก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงเรื่องอันตรายคุณวิบูลย์บอกนะครับก็แจ้งไปทุกจังหวัดแล้วนะครับก็จะจุดพลุก็จุดแต่ห่วงเรื่องอันตรายและก็ความเหมาะสมก็ขอให้ประชาชนนั้น สบายใจได้นะครับถ้าจะจุดแต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะในสถานที่ราชการสถานที่สำคัญนะครับนี่ฮะ
ครับ
อืม
ก็
ดูแล้วไม่น่ามีปัญหามั้ง
ไม่น่ามีปัญหา
น่าจะจุดได้
ก็น่าจะจุดได้
อืม
นะฮะเพราะว่าต่อให้วันนี้คุณวิบูลย์ไม่ออกมาพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าดูจากจังหวัดต่างๆแล้วเขาก็เตรียมจะจุดนะฮะเพราะเขาซื้อพลุไว้แล้ว
ใช่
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 เขาซื้อพลุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบาง หลายๆที่อย่างเช่น ที่ขอนแก่นนะครับก็เตรียมจุดพลุนะครับเฉลิมฉลอง วันพรุ่งนี้นะครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณของอบจ.นะครับ แล้วก็มีอีกหลายที่ที่ราชบุรีนะครับ ที่ ภูเก็ตนะครับที่ตรังต่างก็เตรียมงบเอาไว้แล้วก็บางที่ก็ซื้อเอาไว้แล้วด้วยนะครับ
อ่า
ก็ คนต่างจังหวัดนั้นโดยเฉพาะจังหวัดต่างๆก็อยากจะให้วันพรุ่งนี้ช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ19 นาที
ครับ
ครับ
อืม
นี่ฮะ
แต่ว่ามีบางจังหวัดอย่างเพชรบุรีเนี่ยเขาบอกเตรียมพลุไม่ทันเพราะว่าทีแรกเนี่ยมีคำสั่งของกระทรวงมหาดไทยมาก็เลยไม่กล้าจุดเลยไม่ได้เตรียมเลย
อ๋อเหรอ
ทีนี้พอคำสั่งยกเลิกปุ๊บ เทศบาลเมืองเพชรบุรีก็เลยบอกว่าทำไม่ทันเพราะว่าต้องมีการไปเขียนโครงการตั้งเบิกอะไรต่างๆก็ไม่ได้จุด
งั้นก็ไม่ต้องจุด นะฮะ ที่กาญจนบุรีนะครับจะจุดที่บริเวณลานสะพานข้ามแม่น้ำแควตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับหลายๆจังหวัดก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จัดที่ศาลากลางนะครับส่วนจังหวัดไหนที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดจะไปจัดที่นั่น
ใช่ฮะ
ก็ดี
อืม
นะครับหรืออย่างที่นราธิวาสนะครับวันนี้ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะที่นราธิวาสนะครับในอำเภอระแงะนะครับผบ.กรมทหารพรานที่ 45 พันเอกเฉลิมชัยนะครับผอ.โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับอาจารย์นูซีนะครับก็ ร่วมกันกับเด็กๆนักเรียนจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวามหาราชนะครับด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงนั้นทรงห่วงใยทรัพยากรป่าไม้ที่ถูกบุกรุกทำลายไปอย่างน่าเป็นห่วงนะครับทำให้เวลาเกิดภัยพิบัติเกิดภาวะ น้ำท่วมอะไรเนี่ยก็เกิดน้ำป่าลงมาฉะนั้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสร้างจิตสำนึกนั้นทางที่นี่ก็มีการถือเอาวันพ่อนะฮะ
ครับ
ครับ
จัดงานวันเฉลิมด้วยการปลูกต้นไม้ซะ
อ๋อ
อันนี้ก็ดีนะฮะ
อันนี้ก็ดีดี
ครับ
นะฮะ
คือวันพรุ่งนี้นอกจากวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วก็ตรงกับวันพ่อ พ่อกับลูกก็ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่
ใช่
ใช่ใช่นะ
แล้วก็เสื้อนะฮะท่านผู้ชมครับเสื้อก็เราจะเห็นนะว่าวันนี้หลายคนที่ไปที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั้นก็ใส่เสื้อเหลืองแต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติหรือมี
ครับ
อืม
ตราภปรนะครับ
ครับ
ก็เป็นเสื้อเหลืองแต่เขียนว่าเรารักในหลวงก็ได้
ครับ
ก็ได้นะฮะ
นะครับก็ได้ก็คือหลายคนก็ไปเอาเสื้อเหลืองเก่าๆที่บ้านที่ยังมีอยู่ก็เอามาใส่
ก็ได้เหมือนกันนะ
นะใช่ฮะ
อืม
นี่ฮะเสื้อเก่าเสื้อใหม่เนี่ยก็สะท้อนความจงรักภักดีสูงยิ่งเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ เราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ